วันนี้เราจะพาไปที่ที่หนึ่งนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ New Normal ที่ได้มีการปรับตัวหลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะมีความน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบเชิงเกษตร ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพนี่เองนะคะ ส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันค่ะ เดิมทีที่นี่เป็นฟาร์มปลูกและจำหน่ายเมลอนและแคนตาลูปรายใหญ่ของประเทศไทย แต่พอโควิด -19 ระบาดก็ต้องปรับตัวเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรแบบชีวิตวิถีใหม่ หรือ New Normal นั่นเอง
หลังจากที่เกิดโควิด ก็ยอดขายเราก็ลดลงไปประมาณ 50% นะฮะซึ่งทำให้เราต้องปรับตัวหนึ่งคือเราต้องลดการผลิตลงนะฮะแล้วก็ลดเวลาการทำงานของพนักงานลงค่าใช้จ่ายเราลดลงนะฮะในส่วนผลิตผลที่ออกมานะฮะซึ่งเราไม่สามารถที่จะหยุดเขาได้ทันเนี่ยเพราะเราปลูกไปก่อนหน้านี้แล้วเราก็เอาไปทำแปรรูปนะฮะแล้วก็เราก็มีเพิ่มช่องทางการขายทางออนไลน์ก็จะเป็นทางเฟซทางไลน์แล้วก็เพิ่มช่องทางขายที่หน้าฟาร์มมากขึ้นเพิ่มพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะมีรายได้เข้ามาถึงจะไม่เท่าเดิมแต่ว่าก็โอเคก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
ที่นี่เขาได้เพิ่มโรงเพาะชำที่มีไม้ฟอกอากาศและแคนตัสให้ได้ชมได้ช็อป และยังมีคาเฟ่ชิคๆกับเบเกอรี่ใช้เมลอนจากฟาร์ม มาเป็นเมนูน่าชิมอีกด้วย ก่อนกลับใครใครช็อปอย่ารอช้า เมลอนและแคนตาลูปสายพันธุ์ต่างๆ หรือจะเป็นแบบแปรรูปราคาไม่แรง ก็ติดไม้ติดมือเป็นของฝาก ซึ่งตอนจะจ่ายเงินก็สามารถจ่ายทั้งเงินสด หรือสแกน QR Code ก็ได้ เพื่อเป็นการลดการสัมผัสการติดเชื้อ เพราะนอกจากผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวแล้ว เราที่เป็นนักท่องเที่ยวก็อย่าลืมปรับตัวเที่ยวแบบชีวิตวิถีใหม่กันด้วยนะคะ ชีวิตวิถีใหม่ยังเปลี่ยนแปลงวิถีเกษตรอย่างอดุลคลองหลวงฟาร์มเห็ดที่เข้าร่วมกับฟาร์มโตะไทยแลนด์ ซึ่งฟาร์มโตะเป็นพื้นที่ที่ผู้บริโภคสามารถกดสั่งสินค้าของเกษตรกรผ่านมือถือ แล้วสินค้านั้นก็ส่งตรงไปยังผู้บริโภคโดยไม่ผ่านคนกลาง ซึ่งที่ผ่านมาแพลตฟอร์มนี้แหละค่ะที่สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรช่วงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19
เรามองว่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะคงอยู่ครับเพราะว่าผู้บริโภคที่ ได้รับผลผลิตแบบที่สดใหม่จากเกษตรกรแล้วได้เชื่อมโยงกันโดยตรงแบบนี้แล้วมีส่วนสนับสนุนแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าประทับใจแล้วก็ได้ผลผลิตที่ดีนะครับในราคาที่เหมาะสมตรงนี้ครับจะทำให้เกิดการซื้อขายแบบถาวรแล้วก็ยั่งยืนครับในอนาคตพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะทำให้สร้างตลาดรูปแบบใหม่บนออนไลน์ครับ
โอกาสตรงนี้เขาเรียกว่ามันเป็นความมั่นคงทางอาหารที่มันชัดเจนมากที่สุดไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรทางการเมืองทางโรคระบาดทางภัยแล้งน้ำท่วมอะไรตรงนี้เราจะมีแหล่งอาหารที่มีคุณภาพเป็นของเราเองแล้วเราก็สามารถที่จะมอบผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับคนที่เขาขาดโอกาสในการรับสินค้าดีๆบางทีสินค้าที่ดี
จากที่คนไทยมีการใช้อินเทอร์เน็ตผ่านมือถือจำนวนมากอยู่แล้ว ผลจากการระบาดของโควิด -19 ก็ยิ่งเพิ่มการใช้มากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะการใช้ e-payment ผ่านมือถือ ซื้อขายสินค้าผ่าน e-commerce ซึ่งเป็นวิธีการซื้อขายที่ลดการสัมผัส และยังมีระบบรองรับการซื้อขายออนไลน์ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอีกด้วย